ว่าแต่ทำไมร้านแม่ค้าทำไมมันเลอะเทอะขนาดนี้ครับ
อ๋อ คือมันขายดีทำไม่ค่อยทันก็เลยเลอะแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวว่างๆฉันก็ทำเองแหละไม่ต้องห่วง
แล้วถ้าลูกค้ากินไปแล้วจะท้องเสียหรือเปล่าครับ
ไม่เสียหรอกค่ะเนี่ยพิซซ่าผ่านความร้อนฆ่าเชื้อโรคตายหมดแล้วไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
พี่ครับเอาพิซซ่าเวียดนามหนึ่งที่ครับ
งั้นรอสักครู่นะ
ครับ
ใจเย็นๆนะคะลูกค้า
ครับ ได้ครับแม่ค้าผมขอแบบกรอบๆเลยนะครับ
ได้สิกบๆเดี๋ยวจัดให้เลยรอสักครู่ใจเย็นๆได้แล้วค่ะบางๆกรอบๆนะคะ นี่จะใส่ถุงไหมคะหรือว่าถือกินไปเลย
ไม่ใส่ถือไปอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่ะถือกิน
อ๋อครับ
25 บาทจ้ะ
ครับนี่กรอบหรือเปล่าครับ
กรอบสินี่ไม่เชื่อชิมเลย
อืม กรอบนอกนุ่มในครับ นี่ครับ30 บาททอนผมมาด้วยนะครับ
ได้จ้ะไม่ต้องห่วงทอนให้เลย
ครับ
นี่จ้ะ5 บาทเงินทอน
แม่ค้าครับทำไมพิซซ่าเวียดนามถึงเอามาขายที่ไทยล่ะครับ
คืออย่างนี้เดิมอ่ะพิซซ่าเวียดนามเนี่ยเป็นของกินเล่นของคนเวียดนาม ชื่อขนมบั้นจางเนืองแล้วคนไทยไปเห็นก็เลยดัดแปลงนิดหน่อยเลยเอามาขายในไทยนี่แหละ
อ๋อครับนี่ผมได้ความรู้ใหม่เลยนะครับบ้านจ่างเมืองเอ้ยไม่ใช่ บ้านจ่างเมือง ผมว่ามันพูดยากครับ
บั้นจางเนืองนะน้อง
ครับครับ
พิซซ่าเวียดนาม
ใช่ค่ะ
อันนี้เพิ่งมาเปิดใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่งมาเปิดใหม่ยังไม่นานนี่เองค่ะ
พอดีผมเป็นคนไทยครับไม่เคยกินด้วยงั้นขออันนึงแล้วกันครับ
ได้ค่ะใส่ทุกอย่างไหมคะ
ใส่ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ได้ค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวย่างให้ร้อนๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอหน่อยนะครับ น่าจะนานไหมครับเนี่ย
นั่ง อ๋อแป๊บเดียวค่ะยืนรอก็ได้ค่ะไม่มีเก้าอี้นะคะลูกค้า
ครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
คล้ายๆโรตีเลยนะครับ
คล้ายๆอยู่ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่
ไข่หงนะครับระวังครับ
อ๋อไข่หกอีก
เสียดายครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวจะพยายามไม่ทำให้มันหกนะคะ เดี๋ยวนะคะลูกค้า รอสักครู่นะคะ ใส่เลย
พิซซ่าหน้าตาแปลกๆปกติผมเป็นคนชอบกินแบบหนานุ่มอ่ะอันนี้แบบบางกรอบลองเปลี่ยนแนวดูนะ
ค่ะนี่เป็นพิซซ่าเวียดนามไงคะเลยไม่มีหนานุ่มมีแต่บางกรอบ
อืมครับ ขอแบบสุกๆเลยนะครับเดี๋ยวท้องเสีย
ได้ค่ะสุกแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง
กินไม่สุกท้องจะเสียเอาครับ
ใช่ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ สุกแน่นอน
ว่าแต่ทำไมร้านแม่ค้าทำไมมันเลอะเทอะขนาดนี้ครับ
อ๋อคือมันขายดีทำไม่ค่อยทันก็เลยเลอะแบบนี้แหละค่ะอยู่ว่างๆฉันก็ทำเองแหละไม่ต้องห่วง
แล้วถ้าลูกค้ากินไปแล้วจะท้องเสียหรือเปล่าครับ
ไม่เสียหรอกค่ะเนี่ยพิซซ่าผ่านความร้อนฆ่าเชื้อโรคตายหมดแล้วไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
ผมลืมเอาเงินสดมาสแกนได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะสแกนก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
5 บาท 10 บาทก็สแกนหมดค่ะร้านนี้ไม่ต้องห่วงนะคะโอ๊ยช้อนตกอีก
โอ้โหแม่ค้า ล้างด้วยนะ
อ๋อ ล้างแน่นอนสิคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ใส่ถุงไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้แฟนผมชิมด้วยใส่ถุงเลยครับ
ได้จ้า ถุง นี่ค่ะ25 บาท
เดี๋ยวสแกนนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ถ้าอร่อยยังไงเดี๋ยวผมมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปขอฝากหน่อยแม่ค้าก็ทำให้มันสะอาดสะอาดหน่อยลูกค้าก็เห็นจะได้น่ากิน
ค่ะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงทำแน่นอนค่ะลูกค้า
โอเคครับ
ค่ะ ซื้อของมาติจังเลย ไม่เป็นไรหรอก โอ๊ย เช็ดก็พอละ สะอาดแล้วล่ะ โอ๊ยมือเปื้อน
พิซซ่าเวียดนาม
ใช่ค่ะลูกค้า
ไม่ได้กินมานานแล้วด้วยแล้วนี่ขายยังไงอะคะ
แผ่นละ25 บาทค่ะเครื่องแน่นๆเลยนะคะใส่ได้ทุกอย่างค่ะเอาไปสักแผ่นสองแผ่นไหมคะ
เดี๋ยวเอาไปลองชิมสักแผ่นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แผ่นเดียวนะคะ
ค่ะ แม่ค้าคะ ปกติพิซซ่าเวียดนามมันต้องเป็นวงกลมไม่ใช่เหรอคะทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ล่ะ
คือฉันซื้อมาผิดนะคะจะให้ฉันตัดทิ้งก็เสียดาย ก็เลยแถมให้ลูกค้าไปนี่แหละค่ะ
โอเคค่ะ แปลกดีนะคะ
นี่เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อเป็นวงกลมให้ลูกค้าเลยค่ะสี่เหลี่ยมมันดูแปลกๆไป
อืมค่ะ
ลูกค้าจะใส่ถุงไหมคะ
เอ่อใส่ถุงดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะใส่ถุง นี่ค่ะ25 บาทค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะหน้าตาน่าทานดีนะคะ
ค่ะอร่อยด้วยค่ะเราไปชิมดูนะคะ
พิซซ่าเวียดนามนั่งกินกันดีกว่า อร่อย อืมมีทิชชู่ในนี้ด้วย
ไฟเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็พิซซ่าเวียดนามที่ผมไปซื้ออ่ะมันมีทิชชู่ด้วยอะครับ
เหรอแล้วไฟไปซื้อจากไหนมา
ที่อยู่ตรงหัวมุมโค้งที่เป็นร้านเต็นท์สีน้ำเงินนะครับผู้หญิงขาย
เหรออุ้ยงั้นก็เป็นร้านเดียวกันกับที่พี่ไปซื้ออะสิงั้นพี่ก็ไม่กล้ากินละ ฝากทิ้งหน่อยสิไหนๆไฟก็จะไปทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ครับแต่เดี๋ยวผมมานะพี่ผมไปร้านนู้นแป๊บนึง
อุ้ยไฟ พี่ว่านะไม่ต้องไปเอาเรื่องเขาหรอกคนเราอะทำอะไรไว้เดี๋ยวผลกรรมมันก็จะตามสนองเองแหละอะยังไงพี่ก็ฝากไปทิ้งหน่อยไหนๆของไฟก็ต้องไปทิ้งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับงั้นผมฝากพี่ไปทิ้งดีกว่าพี่จะกลับบ้านไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมไปข้างนอกอยู่ครับ
เอานาฝากทิ้งหน่อยเนี่ยไฟไม่มีถุงหิ้วใช่ไหมไฟก็เอาเนี่ยใส่ถุงหิ้ว เป็นแค่น้องข้างบ้านกล้ามาสั่งพี่ได้ไง
อ๋อก็ได้ครับ โอ้โห มันมีเส้นผมด้วย เฮ้ย สกปรกเอาไปทิ้งดีกว่า
ทีนี้ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย ฐานก็มอดหมดแล้วยังไม่มาสักคนเลย มีเหาปะเนี่ยเราเนี่ยคันหัวจัง ค้าหายไปไหนเนี่ย โอ้ย ร้านเราก็ออกจะสะอาดสะอาด ทำไมวันนี้ไม่มาสักคน โอ้ รับสมัครแม่บ้าน สวัสดีค่ะ เห็นป้ายรับสมัครแม่บ้านยังรับอยู่ไหมคะ
พอดีได้คนแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ รับสมัครแม่บ้านหนึ่งตำแหน่ง สวัสดีค่ะ เห็น เราสมัครแม่บ้านตอนนี้ได้หรือยังคะ
ยังรับอยู่ค่ะแต่ว่าแม่คุณน่ะคุ้นๆนะคะใช่แม่ค้าที่ขายพิซซ่าเวียดนามหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ คือช่วงเนี้ยฉันขายไม่ค่อยดีก็เลยออกมาหางานทำก่อนนะคะ
เหรอคะ งั้นฉันไม่รับคุณนะคะเพราะว่างานแม่บ้านอ่ะมันเป็นงานละเอียดอ่อนแล้วก็ดูแลความสะอาดอยู่ตลอดเลยอ่ะแต่คุณน่ะ เป็นแม่ค้าสกปรกขนาดขายของคุณยังไม่ดูแลความสะอาดอ่ะนี่ขนาดอาชีพคุณนะคุณยังไม่ดูแลให้ดีเลย ฉันไม่กล้ารับคุณเข้ามาทำงานหรอกค่ะ
แต่ฉันเปลี่ยนตัวเองแล้วนะคะ งานบ้านทุกอย่างอะทุกซอกทุกมุมฉันจะปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเอี่ยมแน่นอนค่ะ
คนเราอ่ะเคยทำอะไรมาแล้วคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไวขนาดนี้หรอกค่ะคุณออกไปจากบ้านฉันเถอะนะคะ
อุ๊ย
คุณไปเถอะนะคะ
คุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ